สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับที่เข้ามารับชมในช่องดัมซิ่งดินระเบิด อันนี้ก็เราก็กำลังรื้อนะครับรื้อวิจัยนะครับ ก่อนที่จะลงหน้างานนะครับสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะ <coughs> ได้ลองรถกันแน่นอน ส่วนคันนี้ DC 105 x นะครับ อันนี้ก็เข้าสู่ปีที่3นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าช่วงล่างนี่จะยังแน่นเปี้ยอยู่ไหมนะครับ อันนี้คือเข้าสู่ปีที่3นะครับ ตอนนี้เราถอดแท็กออกไปแล้ว เดี๋ยวเรามาจับดูลูกโรลเลอร์โอ้ถือว่ายังแน่นอยู่นะครับ ยังแน่นอยู่ทุกจุด อันนี้ก็คือว่าโอเคอยู่นะครับ อันนี้คือช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างที่มาจากศูนย์เลยนะครับคูโบต้านะครับ คันนี้ออกอยู่ที่คูโบต้านางรองนะครับคูโบต้านางรอง ตัวนี้ก็ถอดปากออก
หรือเปิดเทเลย ไม่
ของเหลวว่าไงนี่ถ่ายตอนไหนครับนี่
ของเหลวถ่ายไอ้ต้นไอ้ปลายปี ปีแรก
ปลายฤดูกาลแล้ว
แต่ปีนี้ยังไม่ได้
น่าจะให้ผ่านปีนี้ไปได้ไหมล่ะ
คันนี้เหรอคันนั้นไม่ต้องถ่ายคันนั้นเพิ่งถ่าย
ต้องดูชั่วโมงมันต้องมีชั่วโมง อันนี้คอ การสึกล้อก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าปีแรกออกมาก็เกี่ยวช่วงปลายแล้ว ประมาณ200ไร่
เฮ็ดดีจัง
ไอ้ตัวนี้ก็ปีที่ผ่านมาก็น่าจะอยู่ประมาณ400ถึง500ชั่วโมงการบินก็ยังไม่เยอะนะครับคันนี้ อันนี้ก็ถอดสลับแท็ก
รถใหม่คนขับใหม่
sprocket ก็ยังพอที่จะถูๆไทยๆไปได้นะครับช่วงกข15ก่อนรัดให้มันแน่นเลยถ้ามันถอดแล้วได้ถอดแล้วถ้ามันรวมแล้วก็ จะเป็นปัญหาเลยเกี่ยวขันเกี่ยวขันกันอยู่นี่แหละ นี่มันเสียเวลาไอ้ตัวนี้แหละไอ้น็อตตัวนี้อันตรายมากเลย
อาจจะเล่นไปเป็นสีชมพูเลย
ตัวนี้คือ sprocket ครับ sprocket ตัวนี้ถ้าถอดแล้วต้องขันแล้วใส่น้ำยากันคลายนะครับ นี่แนะนำเลยนะครับ FC ครับ เพราะว่าตัวกระชากมันจะอยู่ตรงนี้เวลาขันน็อตนี่ต้องดูระยะให้ได้นะครับ ขันต้องให้มันดังแก๊กแก๊ก ไม่ใช่ว่าขันแค่แน่นแล้วก็หยุดไม่ได้นะครับตัวนี้อันตรายถ้าได้รวมถ้าได้มีปัญหาแล้วก็จะมีปัญหาแต่ตัวนี้แหละ นี่บางทีบางท่านนะครับ นี่เคยที่ เล่นๆกันมานะครับบางทีประหยัด save นี่บางทีตอกตะปูก็มีนะครับนี่ตรงนี้รวม นี่ เป็นเฟืองนะครับเฟืองมันจะรูดมันจะนี่ บางเจ้านี่ตอกตะปู นี่ประหยัดใช้ไปก่อนใช้ได้ใช้ไปก่อน อันนี้จะเป็นช่วงล่างเดิมๆนะครับของทางสยามคูโบต้า
ไม่กินสีชมพูเหรอ
แล้วเลิก7ตัวนะครับแคเรีย1ตัว ตัวนี้ นี่คือสเต็ปของเดิมๆเลยนะครับแต่ของ ผู้เฒ่าซิ่งหรือว่าร้านประเสริฐนี่จะเป็นสเต็ปใหม่เลยนะครับตัดทิ้งเลยครับตัวนี้ นี่ อันนี้ถ้าใช้ไปแล้วก็ถ้ามีการสึกหรอนะครับ เราไม่ซ่อมแล้วนะครับตัดช่วงล่างนี้ทิ้งเลย นะครับเราจะใส่เป็นช่วงล่างซิ่งนะครับช่วงล่างซิ่ง ของร้านประเสริฐเลย ดูแล้วน่าจะจบกว่านะครับเพราะว่าเป็นช่วงล่างใหญ่มากนะครับใหญ่ แล้วเลยลูกปืนก็ทำมาแบบใหญ่ๆ นี่สายพานเช็คดูนะครับลูกปืนตะแกรงนะครับต้องเช็คก่อนลงนะครับ ปัญหามี นี่ก็
อะไร ฮะ เอ้า ก็มาแล้วดิ ก็มาแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นลูกปืนพัดลม
กำลังเอารถไปเก็บ
ลูกปืนพัดลมนี่ก็ นี่ส่วนมากจะแตกนะครับตรงลูกปืนพัดลม
อันนั้นยังไม่เคยแตก
ไม่แตกอะไรจะแตกจนตี
ดู
กระจุยกระจายหมด
คันเนาะไม่เกเนาะ
ไม่ได้แตกเหล็กมันหลุดใส่แล้วทีนี้ใบมันเบี้ยวหมดเฉยๆลูกปืนไม่ใช่แตก
แต่ลูกปืนไม่ได้แตก
นี่ต้องระวังด้วย นี่ ใบพัดพัดลมนี่อันตรายมากเลย
วิ่งวนมา
พวกตะแกรงที่มันหลุดนะครับมันจะเข้ามาตีตรงนี้แหละ
ตัวใช้งาน
จะหลุดเข้ามาตี
มันต้องใส่กาวกันคลายไว้เลย
ทำให้เสียหายได้นะครับ จุดหลักๆนะครับที่จะดูก็มีลูกปืนตะแกรงนะครับนี่ลูกปืนตัวนี้ก็ขยันแตกนะครับ ใช้ไปก็สังเกตดูจับดูถ้ามันร้อนนะครับมันร้อนมากก็ถือว่ามีอาการแล้ว นะครับมีอาการ ส่วนที่จะซ่อมบำรุงก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรมากนะครับกุญแจก็ใช้เบอร์12หรือว่า อะไรเบอร์17เบอร์14อะไรนี่ถอดได้หมดทั้งคัน นี่คูโบต้า ส่วนคนที่เขาชอบหรือว่าเขาสายรถใหญ่เขาก็ว่ารถใหญ่นะครับ ส่วนเราเล่นคูโบต้าตั้งแต่สมัย60นะครับรุ่น60แต่70เราไม่ได้เล่นนะครับเราข้ามมาเล่น105เลยนะครับ คือ60นี่ที่เราเล่นก็คือว่า เพิ่งออกมานะครับเพิ่งออกมา พวก105พวก70นี่ยังไม่ได้ผลิตขึ้นมานะครับ เราเล่นตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยครับเปิดตัวเลยครับเราไปจองเลยครับ เราก็ถือว่าแฟนพันธุ์แท้ของคูโบต้าอยู่นะครับ นี่ก็ใช้ แบรนด์ของคูโบต้ามาตลอดนะครับ นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนจากคูโบต้าไปสังกัดอื่น อันนี้รู้สึกว่ามีรุ่นใหม่มาเนี่ยคิดที่ไปขับเมื่อกี้รุ่นอะไร
70 Pro
70 Pro
70G Pro
70G Pro
เคบิน ครับคาบินหรือเคบิน
ให้มันนั่งแงก มันพอเปลี่ยนบ่น้ำมัน น่าจะให้เสร็จก็ขอ15ก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนก็ได้ ตัวนี้ของเหลวนะครับ ส่วนใบเทคก็ยังไม่มีตำหนินะครับคันนี้ยังไม่มีตำหนิ ถ้ามันมีตำหนิมันจะมีรอยแตกนะครับรอยร้าวรอยแตกคือมันจะหมดสภาพยางมันจะหมดสภาพแต่ตัวนี้ยังอยู่นะครับยังน่าจะได้อยู่อีกประมาณ2ปีหรือว่า3ปี ส่วนมากจะเข้าปีที่4นะครับคูโบต้าช่วงล่างก็จะต้องเปลี่ยนนะครับ <coughs> ถึงอายุการใช้งานของเขานะครับ4ปี อันนี้เข้าสู่ปีที่3นี่ก็มาครึ่งทางแล้วนะครับ นี่ถ้าดูแลดีๆมันก็ จะไม่ค่อยเท่าไหร่ คันนี้เราจะไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะครับเราจะไม่ได้เล่นเกลียวดงเกลียวดันอะไรเราจะใช้สเต็ปเดิมนะครับ ใช้สเต็ปเดิมไปก่อน ถึงอายุการใช้งานเริ่มทรุดโทรมแล้วเราค่อยเปลี่ยนสเต็ปนะครับ เพราะว่าเราซื้อมาก็โอ้ ล้านกว่าบาท
ติดเดิมบอกเลยอะ
ล้านกว่าบาทก็ ต้องใช้ให้คุ้มก่อนครับก่อนที่จะรื้อจะแต่ง ตรงคันนี้ก็มีตำหนินะครับมีตำหนิตรงนี้ ตัวตูดตรงนี้น่าจะไปโดน ต้นไม้หรืออะไร นี่ ครับต้องระมัดระวัง
ประหยัดแท็กทีเดียวเลยเนาะ
ส่วนข้างในนี้ก็ตะแกรงนะครับตะแกรงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตะแกรงเป็นตะแกรงรูเขาเรียกรูอะไร รูกลมนะครับของมันจะเป็นในเกล็ดปลา เป็นแบบตัวนั้นคือว่าเวลาเราเกี่ยวไอ้ฝนนะครับเจอน้ำมันจะไปติดนะครับจะไปติดเกาะตรงนั้นแหละแล้วก็จะทำให้ข้าวไม่สะอาดแล้วก็จะทำให้ข้าวร่วงหล่นนะครับ นี่ปัญหาก็จะเกิดขึ้นนี่ก็มาแปลงนะครับเป็นตะแกรงรถใหญ่เป็นตะแกรงรูนะครับตะแกรงรูนี่มันก็จะลงได้เร็วแล้วก็มันจะไม่เกาะนะครับไม่เกาะ ข้าวก็จะสะอาดกว่าเดิมนะครับ นี่คือรถอุ้มนะครับแต่ก่อนเราเล่น60รุ่นแรกจะเป็นรุ่นรถกระสอบนะครับรถกระสอบ อันนั้นก็ขับเองครับ ผมขับเอง อันนี้ก็ผ่านมาก็ เป็นหลายสิบปีนะครับ 10-20 ปี นี่ก็จะเริ่มมาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับตัวนี้105 105ก็ถือว่าเป็นรถที่ ตอบโจทย์ได้นะครับถือว่า ลุยนา ลมลุยนา ได้ทุกสถานการณ์นะครับได้ทุกสถานการณ์ครับเจ้า105ถือว่าไม่แพ้รถใหญ่นะครับรถใหญ่ที่ เขา ปากเขาจะกว้างกว่าเรานะครับปากกว้าง หน้าเกี่ยวกว้าง ทีนี้การทำงานของเขาก็รอบหนึ่งของเรารอบหนึ่งมันก็จะเสียเปรียบเขาอยู่ประมาณ1 ศอกหรือว่าประมาณ 40-50 เซน50 เซนนะครับแต่ถามว่าความคล่องตัวความเบานะครับเบา นี่นาทำให้นาเราไม่เสียหายเยอะนะครับ กับการที่รถเหยียบนะครับก็คูโบต้านี่จะได้เปรียบกว่านะครับจะได้เปรียบ เพราะว่า คูโบต้านี่จะรถจะเบานะครับ สเต็ปของเขาที่เขาสร้างมาก็ หนึ่งนะครับทำให้น้ำหนักเบา นาจะไม่ได้เสียหายหรือว่าจะไม่แน่นนะครับ นี่แต่ว่ารถใหญ่น้ำหนักจะเยอะนะครับเวลาไปเจอ ดินหล่มก็ เสี่ยงนะครับที่จะจม60 60 70นี่ใบแท็กจะแคบนะครับจะแคบอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เนี่ย นี่ก็ จมง่ายเหมือนกันครับจมง่าย แต่105นะครับ105นี่ก็ถือว่าใบแท็กกว้าง ใบแท็กกว้าง เวลาเราเกี่ยวนาลม มันจะยืน หน้ากว้าง มันสามารถจะประคองตัวได้นะครับแล้วก็จะทำให้ไม่ค่อยจมนะครับตัวนี้105นี่ผมใช้มาก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการจมเท่าไหร่นะครับ นาลอกใหม่ๆก็ เกี่ยวกันนะครับ รถคันอื่นไม่กล้าลงนะครับแต่ทีมงานเราลงได้นะครับ นี่ เอาส่วนนี้ก็ฝากติดตามนะครับเจ้า 105 บ้าพลัง
เปิดก่อนได้ หัวทิ่มเลย
นะครับนี่ รือวิจัยนะครับเช็คก่อนลงนะครับสิ้นเดือนนี้เจอกันแน่นอนเอา
โอ้สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
ครับพอดีผมมาจาก
เอามาจากหน่วยงานไหนครับนี่
ศูนย์คูต้าครับ
โอ้คูโบต้า
ครับเดี๋ยวมาตรวจเช็คดูว่าตรงไหนพ
โอ้นี่ดารา
อตัดทิ้งหรือเปล่านะเพราะว่าผมเตรียมแก๊สมาเรียบร้อย
คูโบต้า โอ้
<laughs> พอตัดก็ตัดเลย
<laughs> นี่ดาราคูโบต้า
บอกแล้วอาจจะระบีเกี่ยวได้เลยคันนี้
เนี่ย เอาจับดูดิ
เดี๋ยวจับดูหน่อย
แน่นไหม
แน่นจริงไหม เดี๋ยวผมขอตรวจสอบดูโอ้
เนี่ย นี่จับไปแน่นเหมือน17 18นี่
ติดคุกเลยป๋า
<laughs>
ไม่แต่งสักลูกเลยนะ
เฮ้ย
โอ้เจ๋วเลย
แน่นแน่นเหมือนแม่ค้าลำไยไหม
โอ้แจ๋ว
น้ำลำไยไหม
ลำไยขาวจั๊วบอกเลย
ข้าวจั่ว ข้าวจั่วนาเจี๊ยเฮ้ย
ข้าวลำไยขาวจั๊ว
เดี๋ยววันหลังเราจะไปกินน้ำลำไยซะหน่อยเดี๋ยวจะไปโซนนั้นเอง
ผมมี
นะ
location แล้วผมมีตำแหน่งแล้ว
นี่
เดี๋ยว <laughs> สุดเลย
ไอ้ตะเววนู่น เอาฝากติดตามด้วยครับ เจ้า105สวัสดีครับ